ก็ คือแกเป็นหมา ส่วนฉันเป็น Batman ฉันเข้ากับสัตว์ไม่ค่อยได้
ใช่ ผมก็ไม่ได้ถนัดเข้ากับคน อาจจะเพราะตอนเด็กผมมีประวัติเจ็บช้ำ
ตั้งแต่เด็กพ่อแม่ถูกพรากไปจากฉัน
ตั้งแต่เป็นลูกหมาผมถูกพรากมาจากพ่อแม่
ใจจึงหุ้มด้วยเหล็ก
ใจผมก็ไม่รักใครง่ายๆ
ไม่มีใครจะก้าวล่วงผ่านเข้ามาทำร้ายเราได้
ไม่มีใครจะก้าวล่วงผ่านเข้ามาทำร้ายเราได้ อ่า ช่างแม่งเหอะ
เออ
ไม่อนามัยเลยตัวเธอ ทุกๆวันที่ผมอยู่กับพี่ซุปแล้วออกไปเดินเล่นด้วยกัน
นายก้มกราบพื้นดินที่เขาเดินด้วยซ้ำ
เอาจริงๆเขาบินนะ
Batman ทำงานคนเดียวไม่นับโรบิน อัลเฟรดผู้บัญชาการกอร์ดอนทีมไอทีของฉันอะไรสักอย่างที่มอร์แกนฟรีแมนเล่น
ฉันมีอะไรมาให้ <gasps> บรูซนิ่มๆ
อะไรนิ่มนะ
ต้องเป็นของเล่นถูกลิขสิทธิ์เท่านั้นไม่งั้นฉันคลั่งแน่